สงครามของจริงมาเริ่มแล้ว
มาแล้วมาละอุ้ยมีคนด้วยอ่ะ
เคาะเลยอันนี้ทุบเลยในรอบ4
เฮ้ย
ปีร้านคุณแม่ยังจึ้งเหมือนเดิมนะ
ใช่ยังเหมือนเดิมเลย
เอางี้นะ ต้องช็อปเท่านั้นค่ะ
เอามาให้ฉันลองสิ
มันถอดไม่ได้แล้วมันถอดไม่ออกแล้ว
แต่ฉันไม่เอา
อุ้ยลูกนี้มาแน่เคาะ100 บาทว้ายพี่แอมแกน่ารักมาก
แล้วฉันเป็นหาให้เก่งมาก
เอ้ยฉันหากินจริง
แกเห็นแล้วยิ้มพี่แอมปะพี่แอมยิ้มพิมพ์ใจเกินเวลาเห็นของหวานไม่ปล่อยเลยนะ
Poocao Channel
แกฉันรู้สึกว่าแถวนี้กระเทยมันเยอะเกินอ่ะ
ทำไมผมยาวเร็วจังเมื่อวานหัวล้านอยู่เลย
ฉันไปปลูกผมมา
โด นี่อะไรมา
กินอะไร
ไม่รู้ อยากรู้ก็โทรไปหานางดิ จะรู้ได้ยังไงไม่ได้มาด้วยกันแกดูเพื่อนถามได้ไงเฮงซวย
แกซ้อมด่ามาจากบ้านแกด่า
เขาไม่นานกูไม่เนี่ย
ไม่ได้ซ้อมมันเป็น
คล่อง
feeling
เดี๋ยวมีอีกเซตหนึ่งตรงทางออกมีคนยืนรออยู่
เซตนี้เป็นเซตที่เม็ดที่สุดพูดเลยตั้งแต่เช้าแล้ว
ใช่ ขอตั้งชื่อว่าเซตน้อยหน่าแตงโมแล้วกันเดี๋ยวลูก
เซตแก่ๆแบบนี้
กูตกความมาหลายรายแล้วเดี๋ยวรอดูกันว่าไอ้เซตต่อไปมานะอยู่
ไม่ได้ขับรถมาหรอ
เริ่มเลยอีกเซตหนึ่งไปหนึ่ง
มานี่คือชุดที่ brief หรอ dress code ที่เรา brief กันมาเหรอคะคุณภูเขา เชื่อว่าถึงสบายสบายแล้วก็
แต่งสบายๆแก
แกวันนี้มันก็สบายเกินไป
ไม่เป็นไรเธอวันนี้วันหยุดเรามาเป็นตัวเองได้เล
เป็นตัวเองมากเกินไปเป็นได้แต่อย่าเป็นมากเกินไปนะคะคุณผู้ชม
ย แก ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะอย่างเป็นทางการ
สวัสดีค่ะ
เหลือฉันเป็นอีกหนึ่งท่านเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Happyland Center คือวันนี้เราจะไปซื้อเสื้อผ้ามือสองกันเนาะ
เราจะไปย้อนรอยกัน
ใช่เพราะว่าเราทำคลิปที่ไป Happyland Center กันนานมากเลยตั้งแต่สมัยเพิ่งเริ่มทำช่องสมัยที่แบบยังไม่มี follower ขนาดนี้แล้วก็เป็นว่าอยากจะกลับไปเช็คอัปเดตหน่อยว่ามีสินค้าอะไรที่น่าสนใจแล้วพี่แอมยังไม่เคยไปใช่ไหม
ยัง
เห็นไหมล่ะเป็นวันหยุดแบบสบายๆง่ายๆตามสไตล์เรา
การไปอัปเดตวันนี้ก็คือร้านไม่มีแล้วค่ะ
ฮะ
แกจริงๆวันนี้ตีมเหมาะกับพี่แอมมาก
ทำไมฮะ
พี่แอมเป็นผู้หญิงมือสอง
ว้ายมือสองอ่ะน่าจะใช่แต่ผู้หญิงอ่ะไม่น่าใช่ อุ้ยแกฉันมาขึ้นรถไฟสายสีเหลืองครั้งแรกเลยนะเนี่ยพี่แอมเคยมาเหรอรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเอาแล้วทำไมแกเดินนำคล่องเลยล่ะ
ดูรีวิวช่องภูเขา Channel
ฉันไม่เคยมา จริงๆมันคือ4 ปีแล้วเว้ยกับไอคลิปนั้นน่ะ
ใช่4 ปีแล้ว
4 years ago อ่ะ
ข้างในรีหกอ่ะ
นานมากแต่คลิปล่าสุดที่เราไปมายายเป็นไปกับเราแต่ว่าพี่ปอกับพี่แอมยังไม่ได้มาปรากฏตัวในคลิปมือสอง
เออ รอบนี้เราเอามาทั้งหมด5 คนเลย
ใช่เดี๋ยวเจอเลยนะคะ
แฟนๆเรียกร้องเลยใช่ไหมคะไม่เอาพี่แยมไม่เอาพี่แยมเอาไม่ใช่หรอ
ใช่ ไม่ใช่ น้องมาแล้วน้องเก๊กฮวยหรือว่าน้องคาเลนดูล่าเอาแกเขาเลยแหละแกมันรู้สึกเหมือนจะตกอยู่นะพี่แกมันแบบใหม่เกินนะดีเราก็ว้าวเลยอะดีฉันรู้สึกว่าฉันชอบที่มันมีแสงธรรมชาติมันแสงสว่างมันแสงสีขาวอะ
แล้วอะไรแต่งหน้ามันนี่แม่
เราแต่งหน้าบนนี้ได้ถึงสถานีบางกะปิแล้วค่ะทุกคนจบ ไม่มาพรุ่งนี้เลยล่ะ ตัวแม่มือสองมาแล้วพร้อมไหมวันนี้
พร้อม
ทุกคนเราเดินเชื่อมจากเดอะมอลล์บางกะปิมาที่
แฮปปี้แลนด์
แฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์นะครับ
ใช่ ก็คืออยู่ข้างๆมันเลยขอเล่าได้บ้างครั้งเรามาครั้งแรกเราอะนั่งรถเมล์กันมาเว้ย
ใช่เรานั่งรถเมล์กันมาสมัยที่ฉันยังอยู่ศรีนครินทร์อยู่เลย
จำได้ปะ ซึ่งแบบเรา adventure สุดๆอ่ะ
ขากลับไม่มีแอร์
ไปแม่เลิกเกินมา
เลิศเกินแล้วนี่ไอ้สามตัวป่วนมันรีบเกินมันอยากช็อปแล้วเนี่ย
มันรีบไปหมดเลยโอ้โห
แชมป์เริ่มแล้วกับเสื้อหนัง
เรื่องหนัง
โอ้โหเริ่มเลยเหรอไม่มีคุยนี่เลยทริปจีนของเรา
เรื่องที่เดียว
แกถึงแล้วโซนนี้เลยพี่แอมมาครั้งแรก แกแล้วทุกคนแบบอุ๊ย
อันนี้เลิศ
พี่ป๊อป
ตอแหลมาก
มาก
อันนี้มีความแมนด้าป๊อปเลย แกเราไม่มีปี่มีขลุ่ยไม่มีการเปิดพิธีรีตองอะไรช็อปเลย
เขาเปิดยังอ่ะ
อันนี้จริงๆแล้วเขาเปิดแล้วแต่ว่าไอ้เชือกกั้นเนี่ยทำให้เราเล่นแบบที่ฮาวายเขาเล่นกันอะ
เดี๋ยว
ที่เดินหงายอ่ะแล้วเราหงายเร็วหงายแล้วเดินเข้าไป
แกล้มได้เลย
<laughs> แกอยู่ดีพี่ป๊อปแล้วเข้ากับชุดนี้เลย
เออ
จบใส่ไปเลย
หันหลังดี แล้วคือข้างหลังมันเป็นหางแบบทักซิโดอ่ะ แก อันนี้เหมาะกับพี่แยมใส่เตะผัว
อะไรอ่ะ
ใส่แล้วผัวไม่สู้รองเท้าภูเขาเฟิร์ส
อุ้ยเขาปิดร้านอยู่หรอ
เขาไม่อยู่เขาไม่อยู่
อันฉันได้แล้ว
นี่หนูถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
650เอาตัวนี้เลยใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยววางไว้ก่อน
เพราะว่าขี้เกียจหิ้วใช่ไหมแกแล้วถ้าเกิดคนอื่นเขามาเอาไปเธอจะเสียใจไหมอ่ะ
เริ่มแบบ
ถ้าไม่เจอพี่พี่นั่งอยู่ตรงนั้นนะ
ได้เลยคุณแม่
พี่คุณพี่ร้านไหนอะคะ ก็คือร้านเดิมเราเคยมาซื้อกันบ่อย บ่อยเท่ากับ 4 ปีที่แล้ว เนี่ยหนูมาหาคุณพี่เลยเพราะหนูจะมาอัปเดตว่ามีอะไรน่าซื้อบ้าง แกฉันบอกเลยนะหนึ่งสิ่งที่recommend สำหรับ Happyland Center มันคือพวกเสื้อคลุมพวกสูทอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ดูแต่มันดูดีมากแบบ
ใช่ คือมันซื้อแล้วมันใส่ได้หลายงาน อ่ะเริ่มละ trench coat
เออมาละ
trench coat
คือบุญรอดคุณบุญรอด
จบ ทุกชิ้นจะต้องมีชื่อเป็นคุณเป็นของตัวเองอ่ะฉันงง
ใช
แต่นี่คือคุณบ๊อบแล้วประเด็นตัวแรกแบบ
่
แต่ว่าของคุณภูเขาจะเป็นรองเท้าเตะหัวเมื่อกี้ แกเข็มขัดน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ฉันก็
แกร้านนี้มีฤทธิ์เกิน ร้านประจำของเราอยู่นี่รอด
เออที่เรามากันเลย
ข้างหลัง ข้างหลัง work นี้เลย
ใช่มาด้วยกันมาด้วยกัน
แกคือฉันอะเป็นคนที่แบบ crazy เสื้อผ้ามือสองมาก เพราะฉันรู้สึกว่าแบบมันเหมือนโจทย์ แล้วเราก็จะสนุกกับการที่ว่า อุ๊ย ในหัวเราอยากจะไป match กับอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่เราต้องคิดด้วยเลยดูว่าแบ่งกันอะไรได้บ้าง
ใช่ และที่สำคัญอะคือมันราคามันสบายกระเป๋า แล้วคุณบุญรอดเนี่ยพอเจอสูทอะกระโดดสู้กระโดดใส่กระโดดสู้ฟัดสูท
ใช่ดิที่ชอบในสุดมาเลยคือว่ามันจบแบบแค่ใส่แล้วก็จบเลยอ่ะ
แล้วไม่แต่งเกงเหรอ แก อุ้ยแกไอเหรอ ทีนี้เรามาถามสไตล์แต่ละคนดีกว่าพี่บุญรอดก่อนสไตล์พี่บุญรอดจะเป็น
อ่ะ แล้วก่อน
feel ไหนวิกผม
แล้วก็วิกผมข้าวโพดต้องมีเพราะว่าทำให้เรามั่นใจมีแต่งหน้าใช่ไหมติดขนตาปลอมต้องมาแล้วเราแต่งหน้าแล้วแต่จริงๆเวลาแบบไปข้างนอกคนชอบมอง
เออ เออ
เราแบบไม่น่ารักใส่เรา
เออ เป็นจัสเป็นงงง
แต่เราก็แบบ แล้วไงเราไม่แคร์อยู่แล้วเราสบายใจแบบนี้อ่ะ
เออ
สะดวกแบบนี้เออมันคือตัวเราเว้ย
เลิศ จริง สไตล์ของเราอ่ะ เราให้เราเป็นคนนิยามคุณค่าตัวเองขึ้นมาดีกว่าเนาะ
ใช่
ไม่จำเป็นเลยว่าเสื้อผ้าจะต้องแพงหรืออยู่ในกระแสหรือว่าเหมือนที่ทุกคนเขาแบบบอกกันตามโซเชียลอะไรเงี้ย
ใช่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  อันที่เราแบบชอบเราสบายใจเรา happy คือจบเห็นแกชอบแต่งตัวมากพวกเราแบบแกมีสไตล์ที่แกเรียกว่าแกเป็นแบบไหน
อุ้ยแกแต่คนนะชอบถามฉันว่า อ๋อ สไตล์ที่ภูเขาเนี่ยเรียกว่าสไตล์อะไรคะ
เออ
ไม่เคยตอบได้เลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันแต่งด้วยความแบบสบายใจอ่ะ ก็คือมั่นใจแบบนี้ อยากใส่อันนี้สบายใจอยากจะแต่งแบบนี้
บางทีมันตามวิวแต่ละวันไม่เหมือนกันนะเออ
มันไม่มีชื่อเรียกคือแล้วมันคือไม่จำเป็นต้องมีชื่อเรีย ยกด้วยนะ รู้สึกดีกับตัวเองสบายใจแบบไหน นั่นแหละคือสไตล์ที่เราใช่
ก็คือไม่จำเป็นต้องมีนิยามสไตล์หรอก
แล้วก็อีที่ฉันพูดมาเมื่อกี้นี้ใช่ไหมใน IG ของคิ้วต่ำอ่ะเขามีการแบบแชร์เรื่องนี้เอาไว้ด้วยเว้ยแล้วฉันก็ไปเห็นมาแล้วฉันก็รู้สึกว่าเออมัน
อ่า
touch ใจฉันเพราะมันตรงกับแบบสิ่งที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออก็ลองแวะเข้าไปดูได้ทุกคน
เออเออเออ
เพราะว่า IG ของคิ้วต่ำอ่ะเขาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยผลักดันความมั่นใจในสังคมให้กับทุกคนเลย แต่ฉันชอบพวกเราเวลาที่เราแบบมา up กันแต่งตัวไปงานหรือซื้อเสื้อผ้าเพราะฉันรู้สึกว่าพวกเราแต่ละคนอ่ะแม่งมี energy ในการแต่งตัวหรือ taste ที่มันไม่เหมือนกันด้วยแต่เราแบบไม่เคยจะมานั่งแบบตัดสินหรือจัดกันอะไรเงี้ยเออมันเป็นพื้นที่ที่เราอ่ะสามารถแบบเป็นตัวเองโชว์ด้านที่ไม่ perfect อ่ะให้ทุกคนได้รับรู้ถึงตัวตนนี้แล้วก็แบบโอบรับกันอ่ะ
จริง เพราะว่าเสื้อผ้าทุกชิ้นก็จะมีชื่อของคนนั้นอยู่ติดอยู่นะคะ
ใช่อย่างเช่นตัวนี้จะมีชื่อแยม
อย่างตัวนี้ชื่อแยม
แชมเปญเธอก็เป็นหนึ่งคนที่แบบว่า up ชั้นในการแต่งตัว up กันตลอดมาทีนี้อยากทราบว่าสไตล์การแต่งตัวของเธอมันมีสไตล์อะไรไหม
สไตล์เหรอฉันน่ะไม่ได้มีสไตล์อะไรเป็นของตัวเองเนาะแต่ฉันรู้สึกว่าฉันน่ะเป็นคนชอบใส่อะไรสบายๆ
อืม
แต่ถ้าวันไหนที่รู้สึกว่าอยากแต่งตัวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยฉันรู้สึกว่าฉันอยากแต่งตัวแบบออกแนว weird ๆนิดนึงอะล่าสุดมีพี่ที่ออฟฟิศเขาเป็นแบบว่าแบบกะเลยเหมือนกันแบบว่าเป็นแบบเป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันอยู่ที่ออฟฟิศแต่ว่าเขาอะอายุค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงคือเขาถามฉันว่าฉันอะใส่เสื้อตาข่ายที่ฉันชอบใส่ทุกคนก็คงจะเห็นใส่เสื้อตาข่ายเว้ยแล้วทีเนี้ยเขาก็ถามฉันว่าอุ๊ยทำไมถึงกล้าใส่จังแต่มันไม่ได้เป็นคำถามที่
เออ เออ เยอะ เออเออเออ อืม
attack นะแต่เขาอะแค่
appreciate
ใช่ appreciate แล้วเขาอะแค่แบบอยากแต่งเหมือนฉันบ้างอะไรอย่างเงี้ยทำแล้วเขาก็บอกว่าทำไมฉันถึงมั่นใจฉันก็เลยบอกว่าฉันอยู่ในแก๊งเพื่อนที่ทุกคนอะมีความ
อื มเห็นไหม เออ
up กันแล้วก็แบบให้ความมั่นใจกันเพราะฉะนั้นฉันอยากแต่งอะไรฉันก็ไม่สนใจ
เออ ใช่เพราะฉันรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วสไตล์ต่อให้มันแต่งออกมาแล้วมันอาจจะดูเชยหรืออะไรสุดท้ายถ้าเรามั่นใจอ่ะมันก็คือจบนั่นแหละจงมั่นใจกับสไตล์ที่เราสบายใจไปเลยแม่เลิศ
ใช่ จริงๆแก
ถามพี่แยมหน่อยดีกว่าว่าสไตล์ของพี่แยมในการแต่งตัวมีสไตล์อะไร
คือจริงๆอ่ะมันก็แล้วแต่โอกาสว่าเราจะใส่ไปไหนแต่ว่าถ้า
อ่ากาลเทศะต้องเข้าละ
เออใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันแต่งตัวสบายอย่างเงี้ยเธอมันสบายมากเลยฉันแบบง่ายๆมาก่กางเกงขาสั้นเสื้อคอกลมแล้วก็กระเป๋าเออจบแกมันก็แบบสะดวกสบายด้วยเวลามันไม่อึดอัดจนเกินไปอะไรเงี้ย
ใช ใช่ถุงผ้าหนึ่งอันเออ ใช่ ใช่ แต่เวลาแต่งหญิงก็อึดอัดนิดนึงแต่ยอม
แต่หญิง <coughs> อันนั้นยอมวิกผมเอ้ยขนตาเอ้ยชุด
ส้นสูง
อันนั้นพร้อมยอมจริงเออ
ใช่แต่ว่าคือแบบว่าไม่ว่าจะแต่งน้อยแต่งมากหรืออะไรอย่างเงี้ยจะดูชิลแค่ไหนแต่ถ้าเรามั่นใจในสไตล์นี้มันก็คือจบ
ใช่ใช่เธอจบเลย
แกสไตล์การแต่งตัวของแกเป็นยังไงบ้างมีผู้ชมถามเข้ามาเยอะมาก
พูดไม่ถูกอ่ะ
อ่ะงั้นก็ไม่ต้องพูดไปคนต่อไปเลยเอา
เอาเป็นว่า ช่วงหลังมานี้รู้สึกว่าชอบใส่กระโปรงเพราะว่ามัน feel แบบมันสบาย
อุ้ยใช่ แกแล้วฉันก็ใส่กระโปรงเหมือนแกแล้ววันนี้เราแต่งตัวกันเป็น Pantone เดียวกันด้วยซ้ำอ่ะ
แรงมากถ้าแบบมันเป็นชุดเดียวที่แบบเป็นกระโปรงยาวไปเลยอ่ะ
เออ เออ
ก็คือจะสบายสุดๆช่วงหลังคือจะแต่งตัวแบบนี้เป็นหลัก
ใช่ แกแต่ว่าหรือว่าฉันสังเกตเธอหลังๆอ่ะเธอติดเซ็กซี่ชีเผยผิวมากขึ้นนะก็คือมั่นใจในเรือนร่างของตัวเองมากยิ่งขึ้น
อ๋อ ก็มั่นใจนิดนึง
มันเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันอะ up อยากจะแบบแต่งบ้างอะไรแบบเผยผิวอะไรอย่างเงี้ย
เออมันก็สนุกแหละ
สนุก
มันมีอะไรหลายๆอย่างมา mix and match กันเนาะแล้วที่สำคัญก็คือเสื้อผ้ามือสองตอบโจทย์มากค่ะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ไหม ใช่ไหมพอเราใส่ไปแล้วอุ๊ยเราก็มาเวียนกันใส่ให้แบบระบายของกันอะเลิศ
อืม ใช่ เนี่ยเสื้อเนี้ยก็ได้จากภูเขา
เนาะฉันดีใจนะเนี่ยที่เธอได้ใส่อะ
เสื้อ ชุดกางเกงรองเท้าก็มีกระเป๋าก็มีก็เป็นภูเขาก็เอามาให้เรา
เห็นไหมล่ะ หัวจะหลดเท้า
ใช้ต่อมันก็คือแบบวนกันไปวนกันมา
จบ เลิศ
สนุกดี
เลิศอุ๊ยแล้วคือ แก
เห็นไหมชุดมันจะเรียกเจ้าของ
ชุดเห็นบอกยังเข้าใจยังว่าแต่ละตัวเขาจะมีชื่อเนี่ยชื่อแยมตัวเนี้ยน่ารักอ่ะแกแล้วคือพุงอันนี้เป็นสามมิติเหรอวาย
เห็นยังว่าชุดมันเรียกเจ้าของ แย่อีกแล้วเหรอ ใช่
แกมันเป็นนุ่นข้างในแยม
แล้วต้องเหี่ยวเฮียต้องพูดว่านี่นี้โฮโฮโฮ
อันนี้หัวเราะหรือร้องไห้อะ
ไม่ได้ให้เป็นหมาค่ะให้เป็นซันต้าโฮโฮโฮเออ
โฮไม่ใช่ห้องโฮ
พูดเหมือนห้องเลยแก
แกเข้าใจยังว่า100 เดียวอ่ะแกจะได้สเวตเตอร์น่ารักสำหรับคริสต์มาสจ้า
ดูดิ หมายความแบบอย่างดีดูดีเล่น
เนี่ยถ้าคลิปนี้ on ไปแล้วแกทราบว่าแกมาทันนะเนี่ยแล้ว100 เดียวเองวิเราต้องมีปาร์ตี้คริสต์มาสแล้วป่ะไอ้เราน่ารัก
อะไรอย่าง มันเด็ดปะ
เป็นแบบมารายแครี
ใช
ใช่
่
วันนี้ใช่กันหนาวบู
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปจีนตอนต้นธันวา
ใช่วิ
คุณแม่ค่ะไอ้เสื้อกันหนาวนี้100 เดียวเหรอคะ
แก
แถมเราจะไปจีน100 วัน
วิ
อ่ะพี่แยม
เยี่ยม
อีแพนเค้ก
อันนี้เจ๊เบีย
หอแต๋วแตกที่ไปเกาหลีอ่ะมี hoodie เป็นขนนะจะชอบมากเลยอ่ะ
อุ่นๆเนาะ
สงครามของจริงมาเริ่มแล้ว
มาแล้วมาละ
ตื่นเช้ามาง่วงๆฮอน่ารักมาก
แล้วข้างในมันบูแบบบูขนขนด้วยอ่ะ
แกนี่
อุ้ยมีขนด้วยอ่ะ
เคาะเลยอันนี้ทุบเลย
เฮ้ย ราคาหน่อยแล้วดูเดียวดูเดียวโคตรเลิศอ่ะ
ในรอบ4 ปีร้านคุณแม่ยังจึ้งเหมือนเดิมนะ
ใช่เหมือนเดิมเลย
เอางี้นะ ต้องช็อปเท่านั้นค่ะแล้วถูกและดีมีอยู่จริงแกอันนี้ไม่เกินจริงเลยนะอันนี้คือชั้นอะไรคะแม่คุณชั้น2
ใช่ ชั้นสองนะคุณแม่
ชั้น 2ใกล้บันไดเลื่อนเลย
ใช่จ้ะ
ฮอ
โอ้น่ารักน่ารัก
แล้วเป็นอัมโบรค่ะ
อัมโบร
อัมโบร
อุ้ยเท่าไหร่อะคะอันนี้ 150
คุณแม่นี่
นี่ก็100จ้ะ
ว้าย
เอาไปเถอะมันได้ฟรี
เอาไหมฉันลองสิ
เออ
มันถอดไม่ได้แล้วมันถอดไม่ออกแล้ว
แต่ฉันไม่เอาจ้ะ
มันเรียกชื่อภูเขาแล้วเหรอ
มันเรียกชื่อออกมาแล้ว
เออฉันมีเสื้อกันหนาว6 ตัวแล้วฉันไม่ซื้อเพิ่มเลยแล้ว
หกตัวเลยเหรอไม่กี่เวนเนี่ยใส่ได้นะ
มึงน่ารักอ่ะ
แต่สวย
เอา
แต่สวยน่ารัก
อุ๊ยสนุกอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเองมา
ขอบคุณครับว้ายว้ายสวยมากยีป๊อปสวยมากแก
มันอยู่ที่ไม้แขวนแก
จบ
เอา
แล้วน่าจะเป็นไม้ใกล้ฝั่งเลย <laughs> ในรอบ4 ปีคือไม่เคยผิดหวังเลยอุ้ยมาละมาละคุณบุญรอด
ตลอดค่ะ
อยู่ตลอดเลยนะคุณแม่เนาะ เลิศอ่ะมาคุณบุญรอดเริ่มเลยนี่คือแค่ร้านแรกแล้วนะกูหมดไป5 ชั่วโมงแล้วกับร้านเนี้ยร้านเดียวร้านแรกเลยเนี่ยมาดิ บุญรอดแกช่วยด้วยแกบางทีอ่ะในโซเชียลมันก็มีกระแสอะไรเงี้ยบนโลกออนไลน์ใช่ไหมแล้วบางทีอ่ะฉันก็เคยตกหลุมพรางของโซเชียลมีเดียเป็น feel ว่าถ้าฉันไม่มี item ฮิตถ้าฉันไม่ได้แต่งเหมือนคนในกระแสแบบบนโซเชียลมีเดียฉันก็จะเป็นคนไม่เลิศอ๋อจริงๆแล้วก็คือไม่ใช่เราสามารถแต่งไร้กรอบแต่งแบบในที่ตัวเองมั่นใจสบายใจได้เลยเว้ยแกเพราะว่าคนที่มากำหนดคุณค่าให้ตัวเราอ่ะมันคือตัวเรา มันไม่ใช่โซเชียลแต่ถ้าเกิดใครที่ happy กับการที่แต่งตัวแบบว่าตามโซเชียลตามกระแสถ้าเรา happy อ่ะก็ทำถ้าไม่เดือดร้อนตัวเองขนาดนั้นคือเราอ่ะสามารถเป็นตัวของตัวเองกำหนดคุณค่าให้ตัวเองได้เลยเว้ยคือไม่จำเป็นต้องแบบว่าเอาคุณค่าของตัวเองอ่ะไปโอนอ่อนตามแบบยอดไลค์บนโซเชียลมีเดียหรือว่าคอนเทนต์ของคนอื่นที่เขาดูสมบูรณ์แบบบนโซเชียลมีเดียซึ่งเรื่องเนี้ยศิลปินจากเพจคิดมากกับคิ้วต่ำอ่ะก็ได้แชร์เอาไว้ใน IG ด้วยทุกคนพวกเราก็เข้าไปดูกันมาแล้วคุณแชมเปญตัวนี้ดีมากใช่สีฟ้ากำลังจะพูดเลยว่าแชมป์สีฟ้าอีแชมป์แล้วมึง styling กับตัวนี้ได้เลยอ่ะเอาดีๆแชมป์น่ารักมากเลยแกไม่ทุบฉันทุบอ่ะพูดแค่นี้ กูบอกแล้วว่าอีแชมป์มาคือ personal shopper มันสามารถที่จะไปแบบค้นหาตามสไตล์ของแต่ละคน
แกมันหาเก่งเกินอ่ะมันเข้ากับแชมป์มากเออใช่ใช่ใช่
มันเป็นแชมเปญเห็นป่ะเข้าใจยังว่าแต่ละสไตล์มันจะมีชื่อเรี
ใช่ใช่ใช่
มันจะเรียกชื่อเจ้าของ
แกถ้าเกิดแบบใหญ่ไปหรือเล็กไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีบริการซ่อม
นี่เขามีร้านบริการซ่อมผ้าอยู่ตรงนี้เลยข้างๆมีเครื่องจักรอะไรพร้อม
เครื่องจักรแบบเยอะ ซื้อตรงโน้นซ่อมตรงนี้ <laughs> จบ
จบมันมีคำว่าแมนนะป๊อปดังออกมาจากตรงไหนรู้ปะ
ตรงไหน
ตรงนี้
โอ้โหย
นี่เลย
อันเนี้ยชุดพี่ป๊อป
น่าบอกพี่การ์ตูนใส่
เห็นไหมล่ะเท่าไหร่นะ
350แต่มันเป็นเดรสทั้งตัวไง
แก แต่มันเดรส knitting สภาพดีสุดๆอันนี้เท่าไหร่รอด
850มี cutting ดีมากเลย
ข้างหลังเป็นแบบ
ดู
ลดสะใจขนแกะ hoodie ไอ้รอดฉันอยากได้ตัวนี้ hoodie ขนแกะฉันเพิ่งพูดกับแกเมื่อวานว่าฉันอยากได้
เห็นไหมเออไปแต่ด้วยกันได้
มันดูเข้ากับลุคนี้ด้วยอ่ะจะบอกว่าไม่ได้มีแค่เสื้อกันหนาวนะจ๊ะเสื้อแบบเป็นเชิ้ต casual แบบเนี้ยแขนสั้นแขนยาวสีขาวสีต่างๆคือเยอะไปหมดเลยสวยมากอันนี้คือคุณบุญรอดลักษณะอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีชื่อบุญรอดออกมาเลยเว้ยเนี่ยแล้ว detail ตรงเนี้ยคือแบบมันไม่ซ้ำใคร
เอาหนูไปเขาก็น่ารักเป็นการเขาเนาะ
อ๋อ แกไม่ซ้ำใครว้ายพี่แยมแกน่ารักมาก
ใส่ออกงานได้เหรอ
ใส่ออกงานได้
ใส่ออกงานได้
เยี่ยมป่ะ
เอา
เลิศเห็นนะ
เห็นไหมทุบแล้วกางเกงแกน่ารักมาก
แล้วแชมเปญหาให้เก่ง
แก
เออฉันหากินจริง
มาก
อุ้ยน่ารักมากรอดแกฉันว่าฉันก็จะเอาตัวนี้ตัวหนึ่งเหมือนกัน
น่ารักแม่นี้
ไอเสื้อตัวเนี้ยสเวตเตอร์เนี้ย100 เดียวคริสต์มาสใช่ป่ะแล้วเข้ากับกระโปรงที่ใส่มาวันนี้พอดีเลยเว้ยน้ำตาลแดงเนี่ยน้องกวางอุ้ยอุ้ยลูกนี้มาแน่เคาะ100 บาททำเป็นเล่นนะหยุดไม่ได้แล้วไอ้นี่โคตรน่ารักคุณแม่ถ้าเกิดหนูจ่ายตังค์หนูฝากคุณแม่ไว้ได้ป่ะแล้วหนูค่อยเดินกลับมาเอาตอนกลับคุณแม่ค่ะหนูมาจากบางแค เพื่อมาหาคุณแม่เลยนะหนูคิดถึงคุณแม่ตลอด
ใช่ หนูมาหาแม่เลย
ยินดีค่ะของดีจริงราคาเลิศด้วย แกฉันไม่เห็นรอยยิ้มของพี่แยมมานานแล้วอะ
คุณแม่หนูได้แล้วสองตัวเนี่ย
เห็นไหม
เห็นยืนอยู่บอกว่าไม่เอากับเขาบ้างเหรอ
เห็นไหมล่ะ
แกหนูได้แล้วน้องเขาหาให้มานี่ก่อนอย่า
เนี่ยเขามีสไตลิสต์ส่วนตัว
ไม่เก็บ
เก็บไว้ก่อน
จริงๆแล้ว mission หลักของแชมเปญวันนี้คือการมา renovate พี่แยมนะ makeover
Over make
แกมัน over เลยเหรออุ้ยเยป๊อปชุดนี้สวยมากแกฉันชอบข้างหลังมันหันหลังดิ มันเป็นแบบลายปักอะแล้วเป็นหนังกลับเนี่ยเป็น two-tone น่ะแกแต่ว่ามันจะสวยขึ้นถ้าแกเอาหมวกมาคลุมตรงหน้าไปเลย
หน้าแกป้า
ว้าย แกฉัน happy มากที่แบบว่าเนี่ยเพื่อนข้างหลังคือ joy กันไม่หยุดเลย
จริงแก
ตอนนี้ฉันยืนจนปวดข้อเข่าไปหมดแล้วอะเพราะมันสนุกมากคือปกติวันหยุดเราก็ออกมาใช้เวลาด้วยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วคือ
แบบ มาช้อปปิ้งด้วยกันมากินข้าวด้วยกัน
ใช่ คือไปในที่ที่เราอยากไปที่มันเรียบง่ายเลยแบบเป็นตัวเองแกถึงแม้ว่าในโซเชียลเขาจะฮิตไปนู่นไปนี่ทำนู่นทำนี่มีนู่นมีนี่แต่สุดท้ายแล้วว่าถ้าเราแบบว่าได้ยอมรับตัวตนของเราในโลกของความเป็นจริงมีความสุขกับชีวิตในโลกความเป็นจริงที่ไม่ต้องยึดหรือว่าแขวนอยู่บนโซเชียลอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดใคร enjoy ที่จะแบบว่าใช้ชีวิตอยู่บนโซเชียลหรือว่าแบบอิงกระแสบนโซเชียลก็ไม่ผิดนะ
ก็ไม่ผิดค่ะไม่ผิดเลย
แต่ว่าถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังแบบว่าไม่ได้ belong กับไลฟ์สไตล์นั้นอะไรเงี้ยก็กลับมาโฟกัสตัวเองแล้วก็ยอมรับตัวเองมีความสุขกับโลกแห่งความเป็นจริงได้เลยทุกคน
ใช่ แต่พวกเราแบบนี้เลยเหรอ
แบบพวกเราเลยคือเรื่องการยอมรับตัวตนแล้วก็การมีความสุข enjoy กับชีวิตจริงอ่ะคือใน
อ่าฮะ
IG ของคิดมากอ่ะเขาก็ได้มีการแชร์เอาไว้จริงๆแล้วว่าช่วงนี้เราดูของทั้งคิดมากแล้วก็คิ้วต่ำเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือให้ inspiration ในการใช้ชีวิตได้ดีเลยตอบโจทย์คนในยุคนี้มากๆเลิศมากทุกคน
ซึ่งเริ่มไปจริงๆทุกคนเขาไปอ่านดูนะ
ไปแวะดูได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไปคิดตังค์แล้วสำหรับร้านแรกเท่านั้นค่ะทุกคน
มาชั่วโมงกว่าแล้ว
ชั่วโมงกว่ากูยืนดูร้านเดียว
แก ร้านเดียวจริงๆเลย
แต่ร้านนี้ นี่เขาใหญ่สุดจริงๆในนี้แล้วทุกคนจ่ายตังค์กัน
มา
แม่ของหนูเท่าไหร่คะคุณหนู
ไม่แต่
กางเกงของพี่แอม3ตัว
แต่ คุณแม่น่ารักมากเลยแบบจัดแจงให้เรียบร้อยเลยอะ
ใช่ ของหนู
4 ตัว
แกช่วยฉันด้วย
แกกลับบ้านยังไงนะ
อันนั้นเท่าไหร่คุณแม่อ่ะ100อ่ะอันนี้เท่าไหร่ฮะ
200
อ่ะ 300อันนี้เท่าไหร่นะ100
300 400
400สเวตเตอร์2ตัวตัว100ก็เป็น 600ฉ่ำมากคุณแม่หนูจ่ายเงินสดได้เลยค่ะ
600 เลิศเห็นไหม ราคาไม่เกิน1แบงค์เรา
สะใจมาก
แกมันตัดใจมาก
แนะนำคุณภาพดีราคาดี
สบายด
น่ารักขอบคุณค่ะ
ี
แกร้านนี้ชั้นล่างนะคะ feel แบบว่าแฟชั่นเกาหลีญี่ปุ่น270ซื้อ5ฟรี100เดียวคือหลากหลายราคา
ได้แล้ว3ตัวแขวนอยู่ข้างล่าง
ในขณะที่พี่ แกพี่สาวก็ยืนดมยาดมแล้วแชมป์เกาะเราแบบไม่ไหวแล้วว่าแกช่วยด้วยแกคุณหนูบุญรอด
อย่างนี้น่ารักอะ
น่ารักสภาพดีมากเลยว้ายแกชุดนี้เอาอะไรมาโป๊คะเพราะเป็นเดรสยาวอแมนดาป๊อป
มันแฟชั่นสุด
มันเป็น
อแมนดาป๊อปสุดแกชุดตีวอลเล่
ๆแค่สนามเพราะว่าคนเก่าลาออกไปแล้ว
แพทย์วิเวียนลาออกกับครูเต่าไปก่อนแล้วแกฉันได้ยินเสียงแบบพี่แอมพี่แอมแบบออกมาจากแถวแถวเนี้ย
อุ้ยนี่เหรอ
ตัวเห็นปะหรือว่ามันเรียกว่าที่แยมคล้ายๆที่หยด
ที่เขาบอกว่าไม่แน่ใจว่าแบบใช่คนที่ติดตามอยู่หรือเปล่า
น่าจะไม่ใช่ค่ะเอา
จากเพจกูต้าสตอรี่
<laughs> ไม่เอามาได้ยังไงอุ้ยน่ารักคุณรอด
เอาตัวนี้ตัวหนึ่ง
ว้าย
อุ้ยน่ารัก
อันนี้สวยจริงรอดแกพี่แอมมีเต็มเลยเนี่ยแกเห็นแล้วยิ้มพี่แอมปะพี่แอมยิ้มพิมพ์ใจเกินเวลาเห็นของหวานไม่ปล่อยเลยนะ <laughs> พี่ป๊อปจะต้องได้เอี่ยมสักหนึ่งตัวแล้วล่ะวันนี้อุ้ยน่ารัก
นี่ข้างหลังอยู่นี่ แล้วผูกโบ
อุ้ยอันนี้คือผูกโบ
ให้แฟนผูกให้
ฉันต้องหันซ้ายหันขวาทีรับงานอวยคนนู้นคนนี้ทีฉันเหนื่อยว่ะอ่ะแชมเปญตาแกแล้วอวยพี่แอมหน่อยเร็วเพราะพี่แอมยืนดมยาดมไม่ไหวแล้ว
พี่แอมสวยนะ
โคตรไม่จริงใจตัวนี้ถ้าเธอไม่เอาฉันเอา
ถ้าเธอไม่เอาฉันไม่เอา
ถ้าจะเอาฉันก็จะเอา
เอาอแมนดาป๊อปอันนี้ของแกหมดเลยเหรอเลิศเกินนะดีอันนี้เท่าไหร่คะอันนี้
200
200
ซื้อ3แถม1ค่ะจะ200
แล้วทำไมไม่ทำซื้อ1แถม3บ้างอะคะเอา
ถ้าทำขนาดนั้นพี่น่าจะไม่เหลือเงินเดือน โอ้เหลือนะพี่ข้างหลัง
เหลือ keyword เหลือไม่อึดอัดด้วยเพราะว่านี่ขนาดใส่เสื้อยืดข้างในนะเนี่ย
แต่หน้าตาแกดูอึดอัดอะ
พี่ป๊อป บับ อุ้ยน่ารักมากเลยอะทุกชุดนี้เลย200
นี่หรอ
บาทแล้วเป็นผ้าเหมือนลักษณะผ้าเดนิมด้วยเลิศ
อุ้ยสวยมาก
แกสวยจริงดูใส่สบายนี่คือคุณนายอ้วนแม่ฉันคุณนายวันทิรา
นี่ไงแอมใส่เลย
เหมือนใส่เสื้อให้ลูกอะเหมือนลูกๆไปโรงเรียนมาเดี๋ยวแม่จัดการให้อุ้ยพี่แอมน่ารักนะเนี่ยเอาดีๆแกเข้ากับวิกทรงบ๊อบของแกสไตล์ญี่ปุ่นนะ
แกมันสวยมาก
พี่แอมดีนะอุ้ยพี่แอมสวย
พี่แอมสวยมาก100 เดียว
แกกระโปรงหนังกลับสีเขียวขี้ม้าน่ารักมากเข้ากับชุดนี้สุดๆ100 บาทเอวข้างหลังยืดได้เลิศได้ร้านนี้กี่ตัวพี่ป๊อป
อยู่นี่ไง
ห้า
ฉันได้ไป7ตัวแล้วมองตาขวางอะไรเนี่ย
ง่วงค่ะไม่ต้องตาขวางน้องต้องนอนตอนบ่ายโมงนี่กี่โมงแล้ว
สารพัดของกุ๊กกิ๊กกระเป๋าสวยกระเป๋าเต็มเลยราคาหลักร้อยน่ารัก อุ๊ย มี list เลยอะดิกระเป๋ามีชื่อเรียกออกมา ว้าที แกนี่มันคืออาณาจักร
เลย
แกมันละลานตาสุดๆเลยอะอุ๊ยใบนี้น่ารักอะ เหมือนกิจกรรมการสอยมะม่วงพี่แอ
เอเลี่ยน
ม
ให้พี่เอาไปใช้
ไม่ดี
อันนี้คือสไตล์พี่แอมเลย
เออเนี่ยพี่แอเอาไว้ใส่กระเป๋าตังค์ใส่อะไรออกงานเนี่ย
อุ้ยพี่แอมอันนี้น่ารักเลย มันมีแบบ3ใบร้อยด้วยนะพี่แอมมันเลิศ
แต่ประเด็นคือมันใส่ขนมกบเคี้ยวใส่น้ำใส่อะไรอย่างงี้
ได้แหละ
ใช่
ไม่ได้
ได้เลยได้เลยได้
มันใส่แกงบ้านงานไม่ได้นะพี่แอมอาจจะเล็กไปหน่อยพี่แอมน่ารักฉันซื้อ
ใส่ได้
เฮ้ยนั่นแหละ
ให้อ่ะฉันซื้อให้ฉันซื้อให้ฉันอยากให้พี่แอมใส่พี่แอมอ่ะถือไว้นะ
เดี๋ยวฉันจ่ายเอง
<laughs>
หาทางเจอแล้วว่าเดี๋ยวฉันซื้อให้นางก็จะบอกว่าเดี๋ยวจ่ายเอง
เออจะซื้อเอง แกเข้าใจป้าแบบคือฉันอยากเอาเพื่อนให้เพื่อนแบบได้ใช้ของเลิศๆอ่ะจนฉันจะบอกว่าต้องเดี๋ยวซื้อให้อ่ะแชมป์ อุ้ยแชมป์มาดีๆ
มันสวยมากมึง
เราชอบมากอะไรกระเป๋าแบบลักษณะใหญ่ๆแบบเนี้ยแก ในหัวมาใส่มะม่วงให้แล้ว
<laughs> อุ้ย เลิศเออ
ว้าวชอบมาก crossbody ได้อุ้ยลุคนี้ได้เลยนะเนี่ย
เออ ไปเลย
ของฉันเอามาจากบ้านเต็มเลยแกฉันบอกแล้วมีสารพัดสรรพสิ่งให้แกเลือกสรรจริงๆว่ะแกสนุกมากฉันรักวันหยุดฉันรักเวลาที่ได้ออกมาเที่ยวกับเพื่อนแบบนี้ทุกคนได้มาปลดปล่อยความเป็นตัวเองอ่ะคือพวกเราอ่ะอาจจะไม่ได้มีภาพลักษณ์ที่แบบว่าโอ้โหสมบูรณ์แบบตามแบบโซเชียลมีเดียเนาะแต่ว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่ทุกคนอ่ะเข้าใจความแบบไม่
ของ
perfect ของกันและกันอ่ะและรับได้อ่ะแกมันสนุกมันโอบรับมันเลิศเกินเห็นไหมพี่แอมแกถ้าเกิดแกมีกลุ่มคนแบบนี้อยู่รอบตัวกลุ่มเพื่อนที่แบบว่าเข้าใจความไม่ perfect ของแกฉันบอกเลยนะรักษาคนกลุ่มนี้เอาไว้เพราะว่าสิ่งนี้มันทำให้ฉันแบบเชื่อในตัวตนของตัวเองมาตลอดอะไรเงี้ยก็เพราะอีพวกกันนี้แหละคือแก๊งเพื่อนที่ up กันแบบนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจในสไตล์ของเราเราสามารถดูดีและมั่นใจในแบบของตัวเองได้ไม่จำเป็นต้องแบบว่าสมบูรณ์แบบตามแบบโซเชียลมีเดียนะพี่แอมเนาะ
ใช่ค่ะทุกคน
กำลังจะบอกว่าร้านนี้น่ารักมากสวยมากเป็นงาน feel art art ว้ายแต่ละสิ่งของร้านนี้น่ารักมากเลยอุ้ย Girly Berry Y2K อ่ะน่ารักอ่ะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเป็น detail ที่มันน่ารักอะแกว้าย
สีสวยมากสีสวยมาก
สวยมาก มันเก๋เนาะ
มันเป็นสี
เนี่ยมันจะเป็นอะไรแบบอะไรเก๋ๆอ่ะอันนี้น่ารักเลย
ร้านเนี้ยเป็นร้านอะไรแบบที่เขามาขายบอกออกมาพี่มา
เสื้อผ้าถ่ายแบบที่เขามาขายต่อเหรอเป็นแบบว่าเป็นแฟชั่นไปเลยเลิศ
ใช่ ใช่ปะ ใช่ใช่ใช่ นี่บริการแบบออกแบบแบบจะเห็นปะ
บริการออกแบบตัดเย็บด้วยถ้าเราอยากจะมาตัดเย็บเสื้อผ้าที่นี่แกอันนี้น่ารักมากแบบ feel ไปทะเลอ่ะโทษนะคะ ใบนี้เท่าไหร่อะคะ450 handmade 450แก อันนี้น่ารักอะ
เอออันนี้โอเคใส่เสื้อยืดคอกลมยีนแล้วก็นี่จบเลย
อมดปเคาะแล้วเสื้อ3ตัวแกแต่สวยจริงเป็นแกสุดๆซึ่งชนะได้2ใบเลยด้วยซ้ำกระเป๋าเป็นน้องคาวบอยกับน้องแบบโบฮีเมียนแกล้งๆอ่ะ2ใบในราคา800เลิศเมื่อกี้คุณครูถามว่าพวกหนูแต่งตัวสนุกไหมดูสภาพแต่ละคนเลยค่ะไม่สนุกไหวหรอแต่งตัวเกินคนไหมคะคุณครู
ไม่เคยควรเพราะเราเป็นอย่างนี้
ใช่ไหม
เออ
คุณครูตอนเห็นพวกหนูเข้ามาในร้านครั้งแรกครู รู้สึกยังไง
ดีใจดีใจที่เป็นตัวตัวเองเข้าใจไหมที่เป็นของเราตัวเราอยากให้เป็นธรรมชาติอย่างนั้น
เนาะไม่ต้องไปตามแบบโซ
ไม่ต้อง
เชียลอะไรก็ได้นะคุณครูเนาะแล้วพวกหนูก็คืออยู่ด้วยกันคืออัพกันอวยกัน
คนที่เขามองเราไม่ใช่เพราะจะมีความสุขเหมือนเรานะ
เห็นไหม
เราทำนี้ไว้ถูกไหม
เราเป็นของตัวเองเราอยู่กับความสุขของตัวเองในโลกของความเป็นจริงคือเลิศที่สุด
เออ กำบอกเพื่อนเลยว่าเราไม่ทำใครเดือดร้อน
แกเข้าใจอย่างการที่เราอยู่ในที่ที่มันแบบว่าโอบรับในความเป็นเรามันเลิศสุดๆฉันชอบที่คุณครูมองเห็นจิตวิญญาณของเราผ่านเสื้อผ้าผ่านการแต่งกาย
เพราะครูผ่านมาก่อน
เห็นไหมล่ะ
ผ่านชีวิตหนูมาก่อนวัยหนูอะต่อไปถ้าหนูวัยเท่าครูหนูก็จะมองครูต่อไป
เลิศ เลิศคุณครูว่าหนูจะอยู่ถึงวัยเท่าครูป้าหนูอาจจะตีกันจนตายไปก่อนเอา
อยู่ที่เรา
เอออยู่ที่เพื่อนเราด้วย
ถ้าชนะก็จะได้อยู่ต่อ อยู่ที่เพื่อนเราด้วยแหละ
มาแล้วแม่จ๋าเดี๋ยวหนูจะมาเอาของนะแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเพราะเพื่อนกระจัดกระจายไปช้อปปิ้งกันอยู่ตอนนี้
กันเยอะแยะเลยใช่ไหม
ใช่หนูเดินจนหนูปวดข้อปวดหลังไปแล้วตอนนี้
นั่งก่อนก็ได้จ้ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะคุณแม่ มีเก้าอี้ด้วยค่ะแก และนี่มันคือแบบสะใจไหมพี่แอม
สะใจ
เลิศวันนี้ทุกคนสนุกไหมครับ
สะใจมากแบบเลิศมาก
สนุก แกมันใช้พลังสุดๆเลยเนาะแต่มันสนุกมัน joy มากในวันหยุดวันนี้อ่ะพี่แอมรู้สึกไงบ้างคะวันนี้
เธอสนุกดีแล้วก็ได้อะไรแบบเยอะแยะมากมายกระเป๋าแล้วก็กางเกงที่แบบอยากได้แชมเปญหาให้
แกแต่ปกติฉัน เห็นพี่แอมจะเอือดง่ายนะแต่วันนี้ชีมีรอยยิ้มทั้งคลิปอ่ะพี่บุญรอดเป็นไงบ้างคะ
เออ คือที่เนี่ยกลับมาครั้งที่สองร้านมันไม่ได้เยอะมากแต่ของแบบมีคุณภาพสุดๆเลยอะ
อืม
ส่วนใหญ่ร้านของเยอะของดีมาก
ใช่
ใช้เวลาครั้งนึงจะเลิศมากทุกคน
เลิศ พี่ป๊อปเป็นไงบ้าง
จะ enjoy กว่านี้ถ้าพี่จอยเปิดร้าน
เห็นไหมล่ะ
จ้า
ซึ่งคุณแม่ว่าวันนี้พี่จอยปิดร้านครั้งแรก
จริงเหรอ
ว้าย
ใช่ปกติเปิดทุก
แล้วมันคือ magic moment เกินนะดิ
วัน
อืมพี่จอย
พี่จอยติดธุระแต่ว่าสนุกดีค่ะก็คือได้ฉ่ำตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย
เลิ
เออเห็นไหมล่ะ
ศตั้งแต่หัวจรด
เท้า
เอา
ฉันเป็นคนเลือกของให้พี่แอมแล้วก็เลือกของให้ภูเขาด้วย
เลิ
หลายๆชิ้นที่แบบเอามา
ศ
present แล้วก็เพื่อนๆชอบเพราะว่าฉันรู้ว่าแบบเพื่อนๆชอบแต่งตัวแบบไหนฉันก็ happy ที่เพื่อนชอบจ้ะ
เลิศ เลิศ
เออเลิศ
แกสำหรับฉันนะฉันรู้สึกว่ามันสนุกเวลาที่มาซื้อมือสองใช่ป่ะแล้วแต่ละคนมันจะ up กันนะอุ้ยอันนี้ของแกนี่แกเอาไหมอะไรอย่างเงี้ยคือมันสนุกมัน joy มากทุกคนสำหรับวันหยุดก็ไม่ต้องไปหาทำอะไรให้มันแบบตามกระแสหรือว่าไปที่ที่มันแบบหรูหราเวอร์วังแพงๆก็ได้คือถ้าเกิดจะไปก็ได้แกไม่ว่ากันเนาะแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเออมันอาจจะไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ที่เรา match ก็ปล่อยใจเรียบง่ายสบายๆแบบพวกเราได้เลยนะคะ
แฮปปี้แลนด์ก็คือเปิด
เออ
10 โมงเช้าปิด 2 ทุ่ม
ใครจะมาก็แบบนี้เลยค่ะ
มาเลยมาด้วยฟ้าใสสีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะ
อยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิทุกคน
ใช่
ทุกวัน
มาง่ายมาก
วันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอขอบคุณ Merz Aesthetics Thailand นะคะบริษัทชั้นนำด้านนวัตกรรมเสริมความงามนะคะทุกคนที่ทำให้เราเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันพลังบวกนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนี่ยก้าวข้ามกรอบของสังคมบนโลกโซเชียลมีเดียด้ว
เออเห็นไหมล่ะมันเขาปังจริง
ย ก็คือทำให้เรายิ่งมั่นใจนะคะแล้วก็ละทิ้งความกดดันนะคะแล้วก็โอบรับความเป็นตัวเองเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้ชีวิตแบบเป็นตัวเองแบบความมั่นใจเต็มร้อยไปเลย
เออเห็นไหมล่ะ
และเพื่อนๆทุกคนนะคะก็สามารถมั่นใจพร้อมบวกไปกับพวกเราได้ที่ LINE OA @merzbeautyconnect ครับผม แล้ววันนี้นะคะพวกเราก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันพลังบวกไปกับ 2 ศิลปินนั่นเองทั้งคุณคิ้วต่ำแล้วก็คุณคิดมากนั่นเองนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะคะใน IG แล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆของเขาเลยครับผม วันนี้นะคะ พวกเราทั้ง 5 คนขอตัวลาไปแล้ว อยากให้เราไปช็อปที่ไหนกันอีกก็บอกได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย poocao Channel Fun fact หนึ่งข้อนะคะ คือตอนปี 4อ่ะพวกฉันทำละครเวทีของคณะวารสารธรรมศาสตร์กัน ฉันเป็นรอง head ฝ่าย makeup แต่งหน้า แต่ฉันเป็น head ฝ่าย costume ของละครเวทีปีนั้น ไม่ทิ้งสัญชาตญาณไม่เสียชื่อ